สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับผมอีกครั้งหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง แม่ FC แฟนช่องก็โทรมาแจ้งรายการข่าวดีนักนะ42นะเข้าเต็มเต็มว่าอย่างนั้น ได้กันหมดคณะเลยว่าอย่างนั้นแม่ขอบคุณปู่เยี่ยมนะผมก็ขอบคุณนะครับ ไม่เสียแรงที่ติดตามนะ ได้42ไป ให้ไป41กับ42นะ เอา41กับ42นี่แหละ นะตัวเต็งมัน42ว่าล่างอย่างเดียว <laughs> เข้านะอ้าวมันสนุก สำหรับชุดบนก็ ไม่38กับ39ละกลับกันเองนะ มีบางคนนะผมให้8393มาไม่83ก็93นี่แหละนะฮะ ถูกก็ถูกกันนะตามระเบียบนะครับผมคนไม่ถูกก็อย่า พึ่งท้อถอยนะ ไปเรื่อยๆนะมันยังมีอยู่แทบทุกเดือนนะ ไม่เว้น ไม่หนีจากเราง่ายนะครับผม คลิปนี้ก็จะให้ชมตัวเลขของหลวงพ่อเล็กจากโคราชเช่นเดิมนะ หลวงพ่อเล็กให้มาล่างให้มาบนนะแต่ให้มาสองตัวนะบนล่าง10หน่วยมาทุกงวดหลวงพ่อว่า แต่ไม่จับคู่ให้นะ แต่มาถามโยมว่าโยม เอาตัวไหนมาใส่ตัวไหนเนาะ ได้แต่หลักกันมานะหลักสิบหลักหน่วยหลักหน่วยหลักสิบบนก็มาล่างก็มา หลวงพ่อก็ให้มาอย่างนี้นะ คลิปนี้เรามาชมคลิปบนนะตามชมนะครับผมไม่เสียเวลา ไปกี่นาทีเนี่ยคุยซะยาว ที่จริง FC ก็ไม่ชอบคุยหรอกฮะ ชอบฟังมากกว่า ชอบดูด้วยนะ เดี๋ยวปรับลงนิดหน่อยนะ ฟังคำเตือนกันก่อนนะครับผมเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา พอดีนะ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมการคำนวณตัวเลขเพื่อการบันเทิงเท่านั้น สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลช่องปู่เยี่ยมพารวย 0801431692 นะ ใครโชคดีบ้างครับผมปิดไว้ให้ดูนะ530593เลขล่าง42นะ เป็นเศรษฐีไปหลายคนกับรางวัลที่1593นะยินดีด้วยนะครับผม สำหรับ42คนที่แทงตัวเดียว42จัดลอตเตอรี่100 ใบก็ดีใจด้วยนะได้ไป200,000หน่อๆชอบแต่42เม็ดเดียวนะหยิบเอาหมดเลย นะครับผม เลขหลวงพ่อเล็ก ชุดนี้เป็น ชุดล่างนะนี่ล่าง16 มิถุนายน 2567แต่ละงวดให้มานะ116ให้มา6กับ7มาตัวออก60นะ นี่เข้า60มีไหมนี่มีนะคำนวณแล้วปู่เยี่ยมใช้วิธีจับใช้รหัส369มาจับนะ แต่หลวงพ่อจะจับคู่ให้หลวงพ่อบอกว่าให้ได้2ตัวโยมไปจับเองนะ42นะก็จับได้นะนี่42เข้างวดที่ออกไปหยกๆนะงวดนี้นะ8กับ1มาตัว หลวงพ่อมั่นใจ8นะบอกว่าเอ๊โยม จะมา8หรือมา1ดีนะ ถ้า113หลวงพ่อจัดหนักไปแล้ว12 13ถ้า8หลวงพ่อก็บอกว่า จะเอา80หรือ81ดีนะ สำหรับปู่เยี่ยมชอบ86 82 85นะ อันนี้เรียกหลวงพ่อเล็กจากโคราชล่างนะเรามาดูชุดบน ชุดบนนะ เขียนว่าเลขหลวงพ่อเล็กโคราช เข้า10หน่วยบนนะ16 มิถุนายน 2567เราจะลงให้วันที่3เนี่ย บ่ายๆนี่ลงเลย หลวงพ่อแบ่งปันมาให้ ก็ได้คุยกันต่อเดี๋ยวก็ลงอีกของหลวงพ่อลงได้เรื่อยๆ10หน่วยงวด116นะ10หน่วยนะหลวงพ่อให้90มาออก690กับ60นี่หลวงพ่อบอกได้ทั้งบนทั้งล่างนะหลวงพ่อบอก เพราะว่ามันมา90กับ60หลวงพ่อให้ที่90นะหลวงพ่อบอกว่าชอบ0ชอบ0นะโยมเม็ดเดียว60ว่างั้นเลขล่าง เข้านะงวด690 60หลวงพ่อก็ให้ต่องวดเลยนะ3กับ4มาตัวมาออกงวดนี้นะ93กับ42มาทั้งบนทั้งล่างนะ งวดนี้6กับ7นะนี่6กับ7จับแบบไหนนะใช้รหัส369จับนะ ชมนะครับผม เดี๋ยวจับให้ชม ชมไปเรื่อยๆนะ369แบบไหน จับ เนี่ยจับขึ้นก่อนเลยนะ369ก็เอา9นี่ตั้งก่อนนะ9 2 5 8 1เอา4ตัวนะ ตัวนี้ก็0 3 6 9 2เราจะก็จะจับ9ก็จะได้เลขนะ92 95 98 91ต่อไปกลับเป็นรหัส ใช้เลขแทนกันนะ92ก็97 95ก็90 98ก็93 91ก็96นะ0 3 6 9 2นะ03 06 09 02 การจับแบบนี้เป็นวิธีการของปู่เยี่ยมพารวยเองนะความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะตน คนอื่นลอกเลียนแบบไม่ค่อยเป็นนะ03ก็08 06ก็01 09ก็04 02ก็07นะผลออกที่90นะนี่เห็นไหม690กับ60นี่ผลออกนะ หลายชุดเดี๋ยวมันเข้านะ ระบายสีให้ชมหน่อย นี่นะเข้า10หน่วยบนนะ เข้าได้ทั้ง10ทั้งหน่วยนะ9ติด บน0ติดล่าง0ติดบนน่าเดี๋ยวนะ7 นาทีละมาดูงวดนี้นะ งวดนี้ก็ ให้มา3 4นะ เราก็จับทั้ง3ทั้ง4นะ จับ3 6 9 2 5 4 7 0 3 6หลวงพ่อชอบ4เป็นล่างนะ จะจับให้ชมลองดูนะ3จับนะได้3 6 3 9 3 2 3 5เลขแทนกันนะ36ก็31 39ก็34 32ก็37 35ก็30หลัก4นะ47 40 43 46เลขแทนกันนะ เลขแทนกัน47ก็42 40ก็45 43ก็48 46ก็41จะสังเกตเห็นว่า เลขมันเข้าทั้งบนทั้งล่างนะนี่งวดนี้เข้าตัวกลับนะ06เข้าตัวกลับล่างนะมันออก60งวดนี้นะตัวบนนะออก93บนออกตัวกลับนี่39แต่ว่าล่างมา42นะฮะ เรา แสดงว่าชุดนี้ไปบนล่างนะเลขของหลวงพ่อชุดนี้ มางวดนี้9 นาทีแล้วทันไหม57นะ10 นาทีแล้วนะจับ วันนี้ให้6กับ7นะ จะมาตัวไหนนะ6ถ้ามาหลัก10นะ6 9 2 5 8จับ7 0 3 6 9นะ จับ6วันนี้นะก็ได้ที่6 9 6 2 6 5 6 8 6 9ก็6 4 6 2ก็6 7 6 5ก็6 0 6 8ก็6 3หลัก7นะ7 0 3 6 9 70ก็75 73ก็78 76ก็71 79ก็74บางคนเห็น ปู่เยี่ยมทำอย่างนี้ไล่ไปอย่างนี้บอกว่าไม่เข้าใจนะ ดูยังไงก็ไม่เข้าใจไล่ไปได้ยังไงมันก็ ไล่รหัส369นะมันเป็นเทคนิคความรู้เฉพาะตน นะถึงทำเป็นนะอ้าว690ออก593นะผลออกตัวนี้59342นะถูกทั้งบนทั้งล่างนะ93นี่ถ้ากลับถึงจะถูกนะไม่กลับ39ก็ไม่ถูกนะ เรามาดูวันนี้นะจะมาตัวไหน รอผลครับผม รอผลว่าจะมาตัวไหน หลัก6มานะแถวนี้ระวังนะ69 62นี่ ขออภัยจาม นะแรงนะ ชนกับของปู่เยี่ยมพารวยคือที่62นะ69 62นี่ชนกันแน่ๆนะ แต่7จะมาล่างหรือไม่นะ ก็ต้องกลับไปดูชุดเลขล่างนะ เลขล่างมี78 71 74 75เลขล่างงวดนี้ ก็มีเหมือนกันนะ87 78 74 75 7ก็1 8ก็1นะเลขล่าง ที่นำเสนอไปนะในคลิปที่ผ่านมานะมีในกลุ่มนี้ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มบนแล้วก็อาจจะมาล่างได้ด้วยนะ หมดเวลาอำลาพระจากครับผมทำให้ชมทำให้ชม อย่าว่ามันหลายตัวนะเพราะว่าเหลือเวลาอีกหลายวัน เดี๋ยวจะถามหลวงพ่ออีกทีหนึ่งจะแคบลงเรื่อยๆนะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว 12 13มาแรง
แค่นั้นแหละไม่มีตัวอื่น ผมซื้อแค่นี้แต่ ที่ซื้อนี่12ไม่รู้จะซื้อหรือไม่ซื้อนะบอกโยมลงไปเลย แต่หนักหนัก13แน่นอน13ตัวเดียวถ้าออก31ก็ช่วยไม่ได้นะไม่ถูก บอกโยมไว้ก่อนเลย
เอาตัวล่างนี่มันมาตัวไหนนะหลวงพ่อล่าง
8 กับ 1
ล่าง8 กับ 1
8 กับ 1มาหลัก10แต่การพลาดไปก็ดีกลับเอาหน่อยแต่ฉันไม่กลับแต่ฉันบอกโยมเลย
8 กับ 1
แล้วเลขเนี่ยที่มันเหลือตอนนี้มันเหลือ12กับ13
10 หลวงพ่อชอบหลักหนึ่งพูดง่ายๆเนาะ
แต่ ว่าคือชอบหลักหนึ่ง เพราะว่าเลขนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็น8นะ ที่ซื้อไอเรียนมาที่เรียนสูตรมาเนี่ย ที่จ้างเขาเรียนจ้างเขาสอนเนี่ย8มันมาหลักสิบประจำมันมาจริงๆของเขาหมดเลยนะ แต่ทีนี้อยู่ต่อมา มันมาหนึ่งมาหนึ่งอยู่3 งวดนะ แล้วมันก็หายไปเลยไม่มาสักตัวเดียว ทีนี้ก็หายไปอีกงวดหนึ่ง2 งวดติดกันเลยหาย ทีนี้มาคู่เลยมา2 ตัวเลย มา2 ตัว งวดต่อมาก็มา2 ตัวอีกโอ้ครบ เลขผมจะบอกนะ จะบอกโยม ปีหนึ่งน่ะมันจะไม่มาอยู่2 งวด
แค่นั้นแหละ
ไม่มาสักตัวเดียวไม่มา2 งวดโยมฟังฉันนะ
แต่ว่าผิดได้2 งวด
มันไม่ 2 งวด มันไม่มาแล้วถ้ามันมา2 ตัวเนี่ยมันก็มา2 งวด แล้วต่อมาเนี่ยมันก็มาตัวละงวดละงวดสองตัวมาตัวสองตัวมาตัวสองตัวมาตัว แล้วมันมามันอยู่หลักสิบตามปั๊บหมดไม่มีไปหน่วยเลยมีมาหลักสิบหมดเลย เนี่ยฉันถึงชื่อง่ายฉันติดใจตัวนี้ฉันจะจดเสียว่าฉันเรียนมา
ตัวบนนี่มาตัวไหนนะหลวงพ่อวันนี้
6 กับ 7 ใส่ไปเลยไม่หน่วยกับ10ไม่มีการพลาด
6 กับ 7เนาะ
เลขล่างงวดนี้ฉันฟันธงเด็ดขาด ทุกประเด็นน่ะ ทั้งบนทั้งล่าง ฟังนะโยมฟังฉันนะ เลขล่างน่ะได้8 กับ 1อยู่หลักสิบ เลขบนได้6 กับ 7อยู่ไม่หน่วยกับ10เอาไว้ออกโยมลองไล่ดูมาดูว่าโอ้จันหลวงพ่อบอกจริงๆว่ะ ใครดูเลขมันจะออก13เด้อ ถ้าออกฉันบอกโยมแล้วจะออก13นะฉันรวย ถ้าเกิดออก31ฉันบาทเดียวฉันไม่ได้ฉันเสียหลายหมื่นหลายแสน เพราะลอตเตอรี่ตอนนี้ยังไม่ออกนะ แต่ที่สั่งไปแล้วนะสั่งไปได้ยังไม่ถึง30ใบแต่ลอตเตอรี่งวดนี้หนัก หนักมากๆเพราะว่าฉันซื้อทุ่มเพราะอะไรเพราะว่าความฝันของฉันที่โยมดูฉันเคารพนับถือเชื่อถือมาก
อืม
เพราะโยมบอกว่าฉันจะ ถูกรางวัลนะ
อืม
แต่ที่นี่เสร็จปั๊บตักคือ เลขฉัน7 กับ 6มันมาตัวหนึ่ง
อืม
ทีนี้ฉันได้5ฉันก็เลยสั่ง957ไป เจ้ามือทุกเจ้ามือเจ้ามือละ2ใบ2เจ้ามือละ4ใบ2คู่
อ๋อหลวงพ่อชอบ957พูดง่าย
9ข้างบนชอบ957ข้างล่างชอบ13
ๆเออ
แต่ถ้าเกิดออกพูดกระโยมตัวเพอฉันพูดตั้งแต่ยังหวยยังไม่ออกหรอก ฉันบอกว่าถ้าเกิดเลขออก13นะฉันรวย
เออ
ถ้าออก31ถ้าออก31โยมถามข่าวฉันได้เลยว่าจนกี่แสน
เออ
คิดดูแต่คนบางคนเนี่ยเขาซื้อบนซื้อ
<laughs>
ไอ้13 12 14ใช่ไหม
เออ
เลขเขาจะซื้อเขาซื้อแล้วเขาก็กลับด้วยใช่ไหมผมซื้อประตูเดียวฉันไม่กลับเลยฉันซื้อ13เลขล่างตัวเดียว
เออ
ข้างบนฉันซื้อ5775บอกโยมได้เลยเอ๊ะวันที่ถ้าโยมได้เลขล่างไหนมาเด่นๆโยมมาบอกผมเลยผมจะเอาใส่กันหนึ่งก็ใส่กันดู
เออ
ถ้าสมมติว่าโยมได้3มาปั๊บนะ ฉันก็ใส่83กับ13มาจบ
เออ
ตัวละ 5,000 เปอร์เซ็นต์มันเท่าไหร่แล้ว เปอร์เซ็นต์มัน 2,000 แล้ว
เออ
งวดจะเรียกเปอร์เซ็นต์ 7,000
เออ
ว่าเปอร์เซ็นต์ร้อยละ20 บาทนะมันได้หมื่นกว่า ซื้อมา50,000 กว่างวดที่แล้ว มาทุ่มเลขที่เขาให้มาจากไอ้กรุงเทพไง
เออ
ก็ให้จากกรุงเทพก็ให้7มา ถ้าเลขมันมี7นะมันไม่มีอะไรหรอกมันมี76กับ78
เออ
ฉันใส่เลยฉันไม่ใส่ฉันไม่ซื้อเลขตัวเจ้าของนะโยม แต่คนอื่นเอาเลขตัวเจ้าของไปถูก
อืม หลวงพ่อให้47เนาะงวดที่แล้ว
ไอ้ก็เหมือนที่ฉัน ไอ้โยมนั้นมาจ้าง ผมสวด บอกว่าได้ตัวไหน เอาใจเย็นๆโยมฉันสวดให้ใจเย็นๆเป๊ะชั่วโมงหนึ่งหรือเก็บชั่วโมง
เออ
โยมรับประกันได้เร็วมาแน่นอนว่ะ
เออ
มาปั๊บ คนนั้นฉันชื่ออะไรวะฉันชื่อ07ฉันชื่อตัวเดียวโดดๆเลย07ฉันสวดได้07รู้ไหม